อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ อยากจะชวนแฟน ๆ มา Red Lobster ที่ห้าง เอ็มสเฟียร์นะคะ แวะเลยชั้น GM ค่ะ เรามาคุยกับคุณณัฐธิราเกษมสุวรรณต้องจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณหรีดสวัสดีค่ะ
วันนี้อยากชวนมาที่เอ็มสเฟียร์เพราะที่นี่เขาจัดเป็นสไตล์คาเฟ่นั่งแบบสบายๆ ชิลๆ ลองฟังคุณต้องนะจ๊ะ
ค่ะที่ M Sphere นี้นะคะเราก็จะเป็นคาเฟ่สไตล์นะคะแล้วก็จะมีอาหารที่เป็น finger food ทานง่ายๆ ทานสบายๆนะคะ
ค่ะ
lobster ของเรานะคะจะเป็น Maine lobster นะคะซึ่งมาจากอเมริกาหรือแคนาดา อยู่ที่ทะเลแอตแลนติก ซึ่งเป็นกระแสน้ำเย็นจะทำให้เนื้อของ lobster เนี่ยมีรสชาติหวาน
เมนูแรกที่ต้องทานคือ
Live Maine lobster ตัวนี้นะคะ เราจะใช้กรรมวิธีในการอบไอน้ำ เราจะได้ความนุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกล้ามหรือเนื้อ แล้วก็จะเป็นรสชาติที่แท้ๆของตัว lobster นี้เลยค่ะ
ค่ะ นี่น้ำจิ้ม
ซีฟู้ดที่ทุกคนชื่นชอบมากๆเลย
มันก็จะแซ่บไปอีกแบบหนึ่งเลยนะจ๊ะ ไปเมนูที่สองสิจ๊ะ
ซุป lobster นะคะหรือ lobster bisque นะคะเราใช้มีทั้งเป็นส่วนเปลือก
ค่ะ
lobster แล้วก็มีส่วนเนื้อ
ค่ะ
lobster นี่เคี่ยวจนได้รสชาติที่เข้มข้นนวลเนียนมากๆเลยค่ะ
มาแบบพับอบร้อนๆ แนะนำให้ชิมนะจ๊ะ ไปเมนูต่อจะต้อง
ก็จะเป็น Duo lobster นะคะก็จะมีราดเนยกระเทียมนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นอบชีสเราใช้ Gruyere ชีสซึ่งเป็นชีสที่มีราคาแพงทำให้มีความนวลแล้วก็กินกับชีสเนี่ยก็อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ในหนึ่งจานมีสองแบบเลยนะคะ แล้วก็เอาส่วนลำตัวของ lobster มาเลย เมนูต่อค่ะต้องจ๋า
ค่ะจะเป็นสปาเกตตี้ aglio olio with bacon and lobster ค่ะ
นี่เลยจานนี้เลิศ
ใช่ เราใช้เส้นสปาเกตตี้นะคะแบบ al dente นะคะแล้วก็ผัดกับเบคอนพริกกระเทียม
ค่ะ
olive oil แล้วก็เมื่อทานกับ lobster ของเราเนี่ยมันเข้ากันสุดๆเลยค่ะ
ไปเมนูต่อค่ะต้องจ๋า
ค่ะก็จะเป็น cheesy lobster and shrimp dip ค่ะเรียกว่าเป็นเมนู appetizer เป็นเมนูคาเฟ่ใช้ทั้งครีมชีสแล้วก็ชีสถึง 4 ชนิดด้วยกันนะคะผสมกับเนื้อทั้ง
ค่ะ
lobster แล้วก็ผสมกับเนื้อกุ้งด้วยนะคะเพื่อให้รสสัมผัสที่มีความแตกต่างกันนิดๆแล้วก็ dip กับตัวนาโช
ยังไม่จบแค่นั้น lobster roll จ้า
อันนี้จะเป็น lobster tail lobster roll นะคะเราใช้ขนมปัง brioche นะคะเข้าไป sear กับตัว butter นะคะเราใช้เนื้อของ lobster แท้ๆนะคะ
เครื่องดื่มเรามีอะไรบ้างจ้าต้องจ๋า
ค่ะจะเป็น after sunset อันนี้ก็จะเป็น strawberry lemonade fizzy นะคะ
หรีดขอการันตีให้ Red Lobster นะคะ เป็นอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้าน Red Lobster สาขา เอ็มสเฟียร์ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทร้านอยู่ภายในศูนย์การค้า เอ็มสเฟียร์ชั้น GM โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่ Red Lobster เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนนก็จะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลดค่าอาหาร 10% เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2568
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ